สวัสดีตอนเช้าๆ จ้า เมื่อคืนฝนตกหนักตกแฮงเลย ก็เลยมาฟ้าวมาเบิ่งปลากับกบจ้ะ กระชังยังอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเราเฮ็ดช่องทางให้ปลาออกแล้วนะคะ บ่ท่วม แต่ว่ามาเบิ่งแล้วควายอีตู้ออกคอก <laughs> เบิ่งพุ้นมาฮอดกินหญ้าอยู่ง่อมๆ อยู่ทางนอกพี้ ดีนะบ่ได้ออกไปอันฮั้วไปอันนั้น ไปกินข้าวเพิ่น ข้าวแฮงกำลังมาน อีตู้ออกคอก ออกมากินเสย ซนอีหยังล่ะหั่น หัวบัดหัวบันเบิด นางตู้จะไปออกคอกจั่งใด <laughs> เต็มดากปือลืออยู่ อ้วนหลาย เต็มสวงล่ะ ไปเข้าคอก ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็สิบ่ได้เอาควายเอางัวออกจากคอกนะคะ สิไว้ในคอกแล้วก็เอาหญ้าให้กินจ้า ก็มาเบิ่งกบจ้ะ โอ้ กบชุดนี้ใหญ่แฮง ส่วนกบน้อยตัวนี้นี่กำลังพอดีป่น โตโอะเตะเอะ กำลังพอดีป่นใส่ผักขะแยง น้องกบอยู่เป็นธรรมชาติมากเลย เอาโฟมมาให้ขี่ เอาผักตบชวามาให้อยู่ น้องกบ น้องกบ มีโตดำแล้วก็หัวเขียว ฟอก ฟอก ฟอกแปลว่าหมาป่า กบใหญ่บ่ แค่เลอะ อันนี้จะเป็นกบใหญ่ที่ตัวใหญ่ๆ แล้ว เสบเสบตาบสาบ ขี้โพบ่มี เพราะว่าว่านบ่ได้เกลือ มาค่ำ เมื่อวานนี่ไปเอาหัวอาหารมาค่ำๆ เลยบ่ได้เกลือเพิ่น ขี้โพยุบเลย ปีหน้าเฮ็ดกระสังเลี้ยงหลายกว่านี้เพิ่นกบ ให้แม่เพาะให้หลายๆ ค่ะ บรรยากาศแบบ แต่ฝนตกเมื่อคืนฝนตกแฮงนะพี่น้อง ฝนตกแฮง ก็เลยมาเกือปลาแต่เช้าๆ ย่านน้ำมันขึ้น ย่านปลาออก กำลังแหวกผักตบชวาออก คือบ่ออกนี่ มันหลายโพด แหวกผักตบชวาออกให้ปลาดุกมากินอาหาร โอ้ ปลาดุก อาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่ 3 จ้ะ เกลือปลาดุก ตัวใหญ่แล้ว เอาลง 1,000 กว่าโต รอดเบิด ส่วนปลาเข็งปลานิลก็อยู่ทางนอกนี่ มาถ่ากินอาหาร แต่ว่าจะไปเกลืออีกหม่องหนึ่ง พุ้นน่ะ ไล่มา ไล่มาพุ้น เอาปลานิลมาหน่อยพุ้น เฮาต้องเอาตัวใหญ่มาอีก พอได้เช็ดบิดกิน มากำหน่อยแท้
จังซี่แหละ เริ่มอิ่มห้องทำ
คนเกลืออาหารกบ อาหารปลา มันบ่อิ่มเลย มันหิวแต่เมื่อวาน เอาไปเท่าไหร่ก็หมด
จะได้ตักใหม่ให้ปลานิลเลย
ปลานิลก็มาจอบอยู่นี่อยู่
มันคงจะเป็นเกลืออยู่
โอ้ เบิด หม่องเกลือปลานิลก็อยู่คนละหม่อง
ตัวหนึ่งสีเผือก
ใช่ โอ้
เสร็จเลย สามกระปุก
มันหิวเว้ย มันแฮงใหญ่ขึ้น แฮงกินหลายขึ้นแหละ แต่ว่าสิเกือให้มันอิ่มมันก็บ่ได้ ต้องเกือส่ำพอเกือ ไปเอามาให้ปลานิลใหม่เลย หมดเลย ปลาดุก <laughs> โตใหญ่ไวแท้ ว่าแล้วเอาโตละบาทมามันก็ใหญ่ ไปเอาโตละ 2 บาทนั่น โอ้ย บ่ได้หลายโต เอ้า วิธีเอิ้นปลามากินอาหาร สิบ่เหยียบน้ำอีกบ่นี่ เก๋าเอ้ยเก๋าบ่ เก๋าเอ้ยเก๋า ไหนมาหรือยัง โอ้โห มาแล้ว อันนี้ปลานิลจ้ะ ให้ไกลแท้ ปลาใหญ่นี่บ่มาไกลเนาะ ดิ้นต่อมๆ ต่อมๆ
นะ จักหน่อยก็มา
เฮาหนีพุ้นแหละ เอา นี่
ตะเพียนตัวใหญ่เด้ ส่ำฝ่ามือ
ใส่
ที่เป็นตัวใหญ่เด้ บอลจบจบ
แนวใดตะเพียน
เจ็ดใสๆ
เห็นแต่ปลานิล
เบิ่ง ถ้าเบิ่งมันขึ้นมาอยู่ ตะเพียน
ปลาใหญ่บ่มาเลย ปลาใหญ่ยังดิ้นตามๆ บัดเทื่อนี้มันคนหนีออกมาดิ้นตามๆ กินอาหาร
ตะเพียน
บาดนี้ก็มาเกือกบใหญ่ มาเกือกบใหญ่ เกือหนีแน่นี่ เต้นขึ้นมากินบ่ บ่มาเลย มันกลัว มันก็ไปไกลๆ หน้าพะวอพะแวอยู่ อันนี้กบน้อย อันนี้กบน้อย มาให้อาหารกบน้อยหน่อย น้อยๆ ส่ำหนึ่ง ตักตัวนี้ไปป่นใส่ผักขะแยงปะ
เพราะว่ามันทันพอป่น
ห้าตัว เอาอีหยัง คือสม่ำบ่มีหัวอาหารพอให้มัน
มันเบิดแล้ว
โอ้ย เอามาหน่อยแท้เด้
แลง มื้อแลง ว่ากันใหม่
มื้อวานก็บ่ได้กิน
กิน มันกินอยู่นี่
ซื้อมากระสอบหนึ่ง เขาเอามาน้อยหนึ่ง ไปยามลีค่ะพี่น้องบัดนี้ เนี่ยมื้อแลงจั่งกินใหม่ เพราะว่าเธอคร้านไปเอา งาน ตัวนี้จะมีปลาไหม น้ำไหลบักแฮงนึง จักสิปลาสิมีบ่มี บัดลีใหญ่พอบ่ได้ปลา มันขึ้นใส่ ขึ้นใส่ ขึ้นนี้ มันออกนี่บ่ มันเข้าไปสา มันสิเข้าไปได้จั่งใดตา
โอ้ย บ่เห็นบ่ มันบินขึ้นเข้าอร่อยดิ โต่งไว้บ่อยากให้มันขึ้นเลย ปลาค่อที่มันใหญ่ดี บ่ลงดอกนี่ใหญ่ บ่มันยากมัน
ยามใด
สั่นลงเด้อ นี่อยู่บ่ สั่นสิเพื่อเอาเลย
ตั้งมาใส่ดูครับ
บ่ได้เลยค่ะ มีแต่อีปู กับอีกุ้ง กับเขียดน้อย กับปลาซิว บ่เลือกค่ะ ท่องลงน้องสาดีกว่า มาเบิ่งดีตัวนี้สิมีบ่
เปิดเบิ่งอยู่แหละ อ่ะ ลุ้นกัน ลุ้นกัน
โว้ว เยอะเลย มา มา ออกมา ออกมา เยอะเลย โว้ว
แกะให้ก่อน
อีปู
แกะให้ก่อน
โอ้ บ่ งาม มันบอกว่า เอ๊ะ
เดี๋ยว
เอา มาดูจ้า อุ้ย เยอะเลยค่ะ โอ้ย มีแต่ปลาค่อลงแต่มื้อคืนจนขาวอากลาก อูหนึ่ง
ว่ามันเน่า
บ่เน่า อุ้ย เอ้า เอ้า อีปู อีปู ว้าว ปลาค่อลงแต่มื้อคืน อุ้ย หนาสิมายามแต่มื้อคืน จนตาย พวกนี้ได้เฮ็ดปลาแดกแท้ พวกนี้ยังสิได้อู
แดกเสียกันเอาเปาะ แดกหน่อย สู้เขา สู้เขา
ใส่ไว้เหมือนเดิม ตุ่มคุณพ่อ มื้อแลงนี่เฮามายาม จักหน่อยสวยมายามอีกเพิ่น เมื่อคืนมันตกแฮงนี่มันไหลลงมานี่ ที่มันตายก็ได้ทำปลาแดกแล้วนี่ สามีไปเอาหญ้าต่อ แนนซี่ก็สิพากลับบ้านแล้วจ้า ไปเอาหญ้าต่ออยู่พู้น ไปเอาต้นหมากในถั่วดินค่ะ เมื่อวานนี่เก็บในถั่วดิน มายามลีซื้อบ้านเก็บในถั่วดิน แต่ในมันมา ต้นมันยังอยู่ ก็เลยยังไปเอาไม้คุ้ย แนนซี่ก็สิเอาปลากลับบ้านจ้า ต้นที่มันตายก็สิให้ยายเฮ็ดปลาร้าจ้า